สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในนิกกี้อีกแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาพาไปถ่ายรูปตามจุด checkpoint ต่างๆ จริงเราก็ถ่ายไปบ้างแล้วนิดนึง นี่ถ่ายไปแค่ <laughs> 3 ที่เอง เราจะมาเริ่มถ่ายใหม่ทั้งหมดเลย 1 2 เดี๋ยวมันไม่ติดวิว 1 2 3 checkpoint ไปแล้ว ไป สถานที่แรกของเราจะอยู่ ตรงไหนนะ ตรงนี้ นี่นะรูปปั้น ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ไม่ได้เราอยากได้แสงตะวันตก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะโชว์มายากลให้ดู 1 2 3 ทาดา ได้เวลาแต่งตัว ไป เราจะแต่งชุดให้เข้ากับ สถานที่แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดเอาชุดอะไรดี เฮ้ย จะค่ำแล้ว จะค่ำแล้ว ติดที่ <laughs> แสงเข้านิดหน่อย นิกกี้ไม่เด่นเลย เปรียบ ไม่ได้ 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 แป๊บนึง นี่ ถ่ายไว้ตรงนี้เลยนี่ เอาตก เราจะเอาให้มัน เด่นๆหน่อย ตรงนี้แหละเลย เสียงแหบนิดนึง ดูเหมือนจะเป็นไข้ มันมีท่าโพสที่เหมือนกันปะ อิ่มน่าจะต้องสูงหน่อย ไม่งั้นเราจะไม่เห็นข้างนอก เราจะไม่เห็นข้างหลังนี้ ธรรมชาติ เอาประมาณกลางๆหน่อย ไฮไลท์อ่ะ ไฮไลท์สูงไป พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ได้แล้วอีกหนึ่ง สแตมป์ อ้าว ไม่ติดเหรอ อะไรวะ แป๊บ นึกว่าจะติด นะ ติดละ นี่ ได้แล้ว จุดต่อไปกัน ป่ะ ถึงจุดที่2แล้ว จุดที่2คือจะตามทางมาเลยนะ นี่ ถ้าเราวางมาตรงนี้ก็เดินเดินเดินมาเรื่อยๆ มันอยู่ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเสื้อก่อน เราจะเป็นชุดแบบ ชิวๆ ชิวไป ไม่เอา น่ารัก วันนี้แหละ ขอไปถ่ายรูป สถานที่ที่2ของเรา มันมีท่านั่งไหมนี่ โอ้ ตก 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 <laughs> โอ้ยเนาะ ใจเย็น อีกนิด อย่าให้มันอยู่ตรงกลาง โอ้ย วิวทางไหนสวยกว่า โอเค ทางนี้สวยกว่า ไม่อยากให้มันเห็นเสาไฟอันเนี้ย น่าจะอยากให้ออก พร้อม ตรงข้างหน่อย เห็นดอกไม้ นี่ ปรับแสงแบบ หน้าชัดหลังเบลอ หมุนสักนิด นี่ นมต้องเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ให้ฟิวตอนเช้า โอ้ยอันนี้ต้องเพิ่มหน่อย มันเบลอไป นี่ต้องสว่างขึ้น เปิดรับแสง เอาพอละ เอาเหมือนเดิม คอนทราสต์ ไม่ เยอะไป เอาอันนี้พอ ลดหน่อย ต้องลด นี่ เอาเมื่อกี้น่าจะดีอยู่นะ เข้มไปว่ะ เฮ้ย ก็ดีนะ นี่ เอาลดอีกนิดนึงพอ ไฮไลท์อ่ะ ประมาณนี้พอละ เงาลดหน่อย ไม่อยากมันเข้มไป หนึ่ง สอง ขามันแปลกๆ หนึ่ง สอง สาม ได้แล้ว กูจะเสร็จรูปหนึ่งไง เอาลืมบันทึก อันที่สองมาแล้ว นี่ไง ร้านของเอเลนา เป็นร้านขายดอกไม้ สถานที่จะอยู่ตรงนี้ นี่ เปลี่ยนชุดก่อน เอา อยู่นี่ก่อน น่ารัก สถานที่ที่3ของเรา ก็สีนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย แต่ไม่อยากให้ติดอันนี้ มันลบ ไปได้อยู่นะ นี่ ติดแค่อันเดียวพอละ บัง โอ้ยบัง เดี๋ยวซูมอีกนิดนึง ทำท่าหน่อย เฮ้ยไม่เห็นอยู่นะเนี่ยตรงนี้ หนึ่ง สอง เอาเดี๋ยว ออกมาหน่อย หนึ่ง สอง สาม นี่ อันต่อไป เป็นภายในเมืองเหมือนกัน จะไปที่รูปปั้นของ นายกคนก่อน ถึงแล้ว รูปปั้นจะอยู่นี่คฤหาสน์สุดท้าย เราจะวาร์ปมานี่ก็ได้ เดินลงมา แน่นอนว่าครั้งนี้เราจะใช้ชุดนายกคนก่อนเหมือนกัน นี่เป็นไง ชุดเดียวกันเลยเนี่ย ไม่อยากบังป้ายชื่อ หาน้องหมาด้วย พร้อม แสงนี้ไม่ค่อยเหมาะ ปรับก่อน หนึ่ง สอง สาม ได้สถานที่4แล้ว นี่คือสถานที่5ของเรา อยู่ตรงนี้ เลือกบรรยากาศเลย ส่วนตัวชอบกลางคืนอันนี้นะ อ้าว ทำไมมันไม่เข้า แต่งชุดกันอยู่นะ ตอนแรกเราชุดอะไร คนนี้
รองเท้ารองเท้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ อันนี้ หมวก ไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> เราไปเซตเดียวกันนะไม่เห็นเลย ไม่ใช่ ต้องเป็นรูปดาวจำได้อยู่ สร้อยคอ ถุงมือ ถุง
แต่งหน้านิดนึง NPC ออกเลย จะถ่ายกันอีกครั้งหนึ่งโอเค อย่าปรับก่อน ระยะของแสงนมเพิ่มขึ้นหน่อย ไม่น่ามีอะไรต้องแก้อีกแล้วนะ มืออีกนิด โอ้ ไม่ได้ คนทานมากไปว่าตอนนี้ ลดหน่อยดีกว่า 1 2 3สถานที่ที่5อยู่ตรงนี้โอเค เรามาถึงชิงช้ากันแล้ว ชิงช้าจะอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นเหมือนสวน เป็นแบบพื้นที่พักผ่อนของวาราวิช โอ้ สวยอยู่แล้วเนี่ย อยากถ่ายให้เห็นดาวตกเนี่ย โอ้ สวย แต่หน้านิกกี้ไม่ได้เลยหน้านิกกี้ เอาใหม่ มันติดอะไรวะ ต้นไม้ มาแล้ว 1 2 3 นี่ เราจะได้สแตมป์ อันที่7อันที่6นี่ต้นไม้โบราณ คนละหน้าแรก แล้วเราก็มาถึงสถานที่ที่7แล้ว จริงๆตรงนี้ถ่ายได้สวยทุกมุมเลยนะเนี่ย มีอันนี้ด้วย ที่นั่ง ดาว ที่ปิกนิก และนี่คือที่ของเรา อันนี้มันจะอยู่ตรงโซนนี้ ก็คือใกล้ๆท่าเรือเดินเลี้ยวมาหน่อยมันจะเป็นสถานที่ปิกนิกของเมืองนี้ ถ่ายรูปกัน ชอบชุดนี้มากจริงๆเลย นิกกี้ <laughs> เฮ้ย สวย นี่ดูสิ อยู่หน้าท่าเรือเลย มีคนถ่ายรูปไว้ด้วย ลองถ่ายหน่อย เก๋ๆ เก๋ๆข้างท่าเรือ แย่มาก เช็ดกลับมาก่อน ท่านี้ค่อยเหมาะ 1 2 3 แพ้ สวย เอ้าไม่ได้จะแต้มอีก ลืม มุมล่างเลยดีกว่า 1 2 3 แชะ ไปเราเสร็จแล้ว เราไป สถานที่ต่อไปกันเลย แล้วก็มาถึงที่ที่9ของเรานะ จะเป็น นี่ รูปภาพภาพวาดบนกำแพง แน่นอนว่าเราจะต้องเปลี่ยนชุดก่อน ไหนดูซิเรามีชุดที่เราเล็งไว้แล้ว คือชุดนี้ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ อันนี้นี่จิตรกร เปลี่ยนปรับ ฟิลเตอร์ชมพูหน่อย เอาละ 1 2 1 1 2 3เรามาถึงสถานีที่10ของเราแล้ว โอเค เราจะเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง จะถ่ายมุมข้าง โอ้ ไม่สวย หันมาทางนี้หน่อย โอ้ยเป็นท่านี้ดีกว่า ไฮไลท์ลงหน่อย อยากให้มันเด่นๆแค่ชุดของนิกกี้ เอียงกล้องสักนิด แล้วเราก็จบกันกับคลิปนี้แล้วนะ เดี๋ยวจะไล่ภาพให้ดูนะ ที่นี่ อันที่หนึ่ง เป็นภาพ คราวนี้มันถ่ายนานไปแล้ว ตอนนี้ได้ชุดใหม่ <laughs> ก็เลยอยากถ่ายไป ที่จะโพสต์ไว้ สมมติถ้าใครอยากเล่นก็ <laughs> ไปเล่นได้